โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาวโพผม newzkung และเหล่าผู้กล้าผู้มาท้าชิง Herobrine นี้นะครับผมกับเกม Minecraft ใน map ที่มีชื่อว่า Herobrine Chamber นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดแปลตรงๆก็เป็นห้องของ Herobrine นั่นเองนะครับผมแบบนี้จะเป็น map ที่เราต้องทำการแข่งกันเอาชีวิตรอดจากคำสั่งของ Herobrine นะก็จะมีภารกิจให้ทำในพื้นที่เล็กๆพื้นที่นี้นะครับผมแล้วก็จะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งครบกี่รอบก็ว่ากันไปนะครับผมพอครบเสร็จแล้วก็ดูคะแนนรวมนะผู้ที่มีคะแนนสูงสุดก็จะรอดชีวิตไปได้นะครับผมส่วนที่เหลือก็ต้องตายอะไรอย่างนี้นะครับผม
อ๋อ
ยอด
ซึ่งภารกิจก็จะขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายที่เป็นแชทนั่นแหละครับผมต้องตั้งใจอ่านหูไวตาไวแล้วก็คิดได้ดีๆก่อนที่จะเริ่มทำอะไรลงไปนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมมาโอเคเช่นรอบแรกก็ยิงธนูให้หมดนะครับผมมีภารกิจเราทำก็ได้ของมาอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเล่นกันแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมปรับมุมมอง
ยิง
โอ้
อื่น
ธนูฮะ
โหย
เดี๋ยวอย่ายิงให้ผมดิผมไม่เอาเธอดูผมไม่เอา
อย่ามาขวางดิบ้าเอ้ย
โอ้โห
นี่อะไรอ่ะ
โอ้นี่คราฟอะไรเนี่ย
ครับ TNT ครับ TNT
คราฟไม่
ทำไงวะ
ไงอะ
เป็น
ยังไง
TNT ครับไงอะ
ก็
วางไฟไว้สี่อันแล้วก็
ตามจำนวนอ่ะ
สี่อันซ้ายขวา
โอ้ไม่ทัน
เฮ้ย
เออ
โอ้โหไม่ทัน
เอาไม่ทัน
ซูโม่
ซูโม่ซูโม่ซูโม่
ซูโม่คือตีให้คนอื่นตกจากลาน
ดันดัน
ผักมีประโยชน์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 พี่เกศ
ไปนะแล้วก็พยายามเนียนๆรอกันดีกว่า ไม่ยุ่งกับใครอะไรอย่างนี้รอให้เขาตีกันให้หมดก่อน
ผักมีประโยชน์ผักมีประโยชน์ผักมีประโยชน์
เอ้ย โอ้ยโฉย
จะไปตีอะไร
มันช่างยากเหลือเกิน
แกเจ็ดหูกันก่อนแกหูกันก่อนใครแดงใครแดง
กิบเล็ดกิบโอ้โหเดี๋ยว
นี่แน่นี่แน่
โอเคไปแล้ว
เอ้ยตีกันเองสิ
ตีกันเองตีกันเอง
บวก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 
ปิวเลย
พี่เกศล่วงเลย
ต้นสปูสคือต้นไหนวะ
อะไร สปูดมันสปูดมันต้นอะไร
ตัดไม้ที่ขึ้นชื่อมาถ้าเกิดเล่นไม่บ่อยก็ไม่รู้ไม้ไหน
ต้นนี้หรือเปล่า
นี่เปล่าได้เปล่า นี่เปล่า
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เว้ยไม่ใช่
นี่ต้นดำดำต้นไหนต้นนี้ต้นนี้
เอา
ไม่รู้เลย
เออ
อันนี้โดดตามสีที่เรามีใน
สี
สีขาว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 สี
ตัว
อันนี้เราต้องเลือกสีใช่ไหม
ขาว
ถูกต้อง
ใช่นับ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 
สีดำ
สีดำสีดำสีดำ
ดำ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 
โอ้
แดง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 
อ้ายใครเด้งทำให้ผมเด้งกลับไปที่เราเนี่ย
ใครจะไป
ไอ้ตามทันวะ
ทีทีโอ
ไอ้ที่
้ เอามันเกิดเอาวัดเดอะพิมพ์ตัวเลข คำตอบ
ยิงตัวเลขเท่าไหร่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 
ตัวเลข โอ้ไม่ทันละพิมพ์ไม่ทันละ
4 3 อ่ะ
4 3 อ่ะ
ตาม
อ้าว
อันนี้คืออะไรคะ
ตี
หาเพชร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 
เพชรตีเพชรจับตีเพชร
เอาเพชรเอาเพชรเอาเพชรเพชรแค่อันเดียวพี่เกสถ้าเจอก็จบเลย
เรียบร้อยแล้วครับผมอย่างรวดเร็ว
โอเค
พี่กิตให้ผม พี่กิต
ไอ้แย่งเขาไป
ได้
เฮ้ย
แล้วหรือเปล่าเนี่ยหรือโดนใครแย่งกันเปล่าเนี่ยไม่
<laughs> ถ้าเกิดอาวุธหายถ้าเกิดของตีหายก็คือได้แล้ว
ใช่
ที่คุณหายอ่ะ
โอ้โหยังไม่หาย
เย้
โดนแยกใครแยกเนี่ย
เต๋ ย
ถ้าผมยังไม่หายนี่แล้วผม
ถูกต้อง
เสียใจเสียใจโอ้ย
โอ้
เออบวก
อะไรเนี่ย
โอ้ย
บวกบวก
เอ้ยบวกเลขอีกแล้วโถ่เอ้ยพิมพ์ไม่ทันนะ
เย่
350
เฮ้ยโอเคเอาตามเข้าไป
มันผิด <laughs> ถ้าเกิดว่ามีขึ้นชื่อแล้วผิด
เย้ ยทำไมมันวาบเล่า
แล้วก็มีการทำข้อสอบกันรัวๆ
โอ้ โอ้ยลืมเดินขยับ
พี่กิตเดินโคตรทำพื้นที่
นักเรียน
โอ๊ยจิ๊บเล็
คนอื่นแบบแตก
เหลือสองคนเอากิฟเล็กชนะ
กิบเล็ก ชนะ
Get to the target ไปหาเป้าหมายนะครับผม
เอาเอนเดอร์คุงไปโยนเข้าไปไม่เอนเดอร์คุง
วิวอ้าว
ตัดไปแล้ว
เบิร์ช
ต้นอะไรเนี่ย
บิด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 สีขาวสีขาว
ใช่ครับที่เขา
ตัดไม่ได้อะ
เห็นแต่นั่นแหละ
เอาไข่แย่งเขาตัด
โอ้ย ให้ตายเถอะ
เอ้ยปลาใส่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นู่น
target อยู่ไหน
มาข้างล่างมาข้างล่าง
ต่ำจุงโอเคเย
เฮ้ยทำไมมันแบบ
้
เฮ้ยได้อยู่เว้ย
เอ้ย
นี่
เอ้ย
นี่นี่
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดนะครับตอนนี้
เอ้ย
นี่
ถนน
เอ้ย
นี่นี่
ผมไม่ได้คะแนนสัก
เอ้ย
นี่
คะแนนเลย
เอ้ย
นี่นี่
ครับ
เอ้ย
อย่า
โอ้ย
เอ้ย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 
เอาละดูไหมชัดเด้อย่าเอาละดูไหมชัดเด้
โอเคหมดไปแล้ว
ดูไหม
ไม่เอา
ทำไมต้องยิงดูไหมผม
ซูโม
โอ้ยอย่า
โม
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยนี่ไงตาวัดไปเลย
ไปจองวัดคุณครูไอ้บ้าเอ้ย
วัดไปเลย นี่ไงนี่นี่
ทำไมใครรีบกัน
บ้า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 
สไปเดอร์แมนนี่อยู่สุดท้าย
เฮ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
รีบกันทำไมล่ะ
ก่อนเนี่ย
ไปโตสไปเดอร์แมนก่อน
ลุยลุยลุมลุมลุมสไปเดอร์แมนก่อน
ไปโตสไปเดอร์แมนนี่ไงนี่ไงลุมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตาย
ไม่ตายดิวะก็ถึกเลย
สไปเดอร์แมน
อะไร
เดี๋ยว
พี่กิตตายพี่กิตสไปเดอร์แมนเอาสไปเดอร์แมนก่อน
สไปเดอร์แมนนี่
สไปเดอร์แมน
ไม่ได้ครูจะตายแล้ว
สไปเดอร์แมนตาย
เอ้
เอา
ย
โอ้ด่านแย่เลย
เอ้ยเอ้ย
มันไปยังไงวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยได้
ตายแล้ว
โอ้โหโซล่าทำได้โคตรโหด
ครับเป็น
เปิ้ลทองไอ้เปิ้ลทองไอ้เปิ้ลมาตรงกลางทองล้อมทองล้อมทองล้อม
โอ้ย
แอปเปิลไว้ตรงกลาง
อ๋อแอปเปิลไปตรงกลางแอปเปิลไปตรงกลาง
ทองล้อม
โอ้ยมันคืออะไรเนี่ยโอเคเรียบร้อย
โอ้
เอาไม่ทันไม่ทัน
ยไม่ทัน
เอาไม่ได้เหรอเวรกรรม
ไป
เดี๋ยวได้
โอ้ย
นี่ไงนี่
อุ้ย
โอเค
แล้ว
เรา
เม็ด
เหรอ
เก็บหมดเลยเมื่อกี้
แล้วเหรอ
ไม่ได้อะ
อย่าแย่นะอย่าแย่แล้วขอร้องขอร้อง
อย่าเอาเพชรหนูอย่าเอาเพชรหนู
อย่าขวาง
ใครคุณดิวจะมาบังผมทำไม
อย่าบังครู อยู่ข้างล่างดีกว่าเผื่อเจอข้างล่าง
เพชรเก่าอ่ะเพชรเก่าอ่ะเพชรเก่า
ได้
โอ้ยไม่ได้
โอ้
เกือบไปสี
สีขาวสีขาว
ขาว เดี๋ยว
ขาวจ้า
สีเหลือง
เก๊เก๊แล้ว
ยิ้มเลยสีเหลือง
สีดำสีดำสีดำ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 
น้ำเงิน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 
เงินดิวน้ำมัน
ขาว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 
ขาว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 
อยากเกรียนมาก
อยากเรียนอ๋อพูดหรอก
โอ้โห
เอา
โอ้โห
ไปต่อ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 ไปแล้ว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 อย่าตีผมนะใครก็ได้อย่าตีผม
โอเคไม่ทันแล้วงั้นตบ กูทุบให้หมดเลย
คนร้ายในคดีนี้ต้องเป็นใครแน่นอน
โอ้ยทุบให้หมดทุบให้หมด
ต่อไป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 คุณดิวไปทุบอะไรเนี่ย
เย้
อันนี้ปีนขึ้นยอดได้ก่อนคนแรก
หนีไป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  หนีไปหนีไปหนีไปเฮ้ยอย่าเฮ้ย
โอ้ my god
เฮ้ย
มันโหดร้ายกันขนาดนี้
ไป
ไอ้ข้างบนโซล่าไอ้โซล่าไอ้โซล่า
โซล่าเอ้ยชั่ว
เอาตายเฉยอะไรวะเนี่ยไม่ได้เริ่มเลย
ไป
อ๋อ
บุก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 
เอือ
โอ้ยแล้ว
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเหรอ
มันไปยังไงวะไม่เข้าใจเกมนี้เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห
สปีด
อะไรเนี่ยพูด
ฮะ
นี่ไงคุณ
พูด
เดียวคุณลงไปลงไป
นี่ก็คุณนิวจังวะ
ลงไปลงไปเก็บมันนี้ลงไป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 
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
โอ้โหโอ้โหเราวิ่งอย่างเดียวดีกว่าเราวิ่งอย่าง
เอา
พี่กินพี่กินพี่กินลงไปพี่กินลงไป
เดียวดีกว่า
อย่ายุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขาไปไปอย่ายุ่งกับเขา
คุณครูยา
ลงไปลงไปลงไป
อย่ามายุ่งกับ จ้า
เล่นแบบปลอดภัยดีกว่าโอ้ my god
สายบันเทิงสายบันเทิง
ไม่
กิบเล็กนี่ตัวอันตรายระวังระวัง
ไปเลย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 
โอเครอด
เดี๋ยวอะไร
โดดเข้าลาวา
ลงมาวา
โดนลงลาวาโดน
อุ่นจังเลยอะ
โอ้โห
ลบ TNT โอ้ my god
โอ้ย my god TNT อีก
TNT
ทีระเบิดโอ้โห
แล้ว
เอาตายเฉย
ตายเลยโอ้
โอ้สายไม่ชีเป่งอัน for under ฮะอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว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 
อ้าวล่วง
อยู่ตรงนี้แหละครับ
เป็นอะไรคุณกิฟต์เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไอ้ไม่ลืมกดวิ่ง
I am the flood. I am the flood. The flood.
โทษร้าย
ใครวิ่งตัดหน้าคุณกิฟต์เมื่อกี้
The flood.
แฟตโอ้โหล่วงคู่เลย
ฮะโบชูตเอา
Yeah. Yeah.
ยิงให้กระเด็นออกไปยิงให้กระเด็นออกไป
Yeah.
เฮ้ยเอ้ยเอ้าไม่กระเด็นเลยตายก่อน
Yeah.
ยิงให้ตายยิงให้ตายคุณกิฟต์ยิงให้ตาย
อ๋อ
ยิงยากนะให้ตายเลย
เฮ้ย นี่เอ้ยยิงเจ้าอ๋อเจ้าอ๋อดีไงตายกันเลยคนแรก
อยู่โซนปลอดภัยดีกว่า
มีโซนปลอดภัยด้วย
สายบุญสายบุญสายบุญมาสายบุญ
เอกระโดดลงไป
สายบุญสายบุญสายบุญ
โอ้ยปิวเฉย
สายบุญ สายบุญสายบุญมาเอาเฮ้ย
เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
ต่อยก็ไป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  ไปไปเอาเฮ้ยจะตีทำไมจะตีทำไมไป
ขึ้น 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 ขึ้นขึ้นขึ้นเราต้องขึ้นให้เร็วที่สุดเราต้องขึ้นให้
ไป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 กดคลิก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 
เพดานอยู่ไหนวะไม่เห็นเพดานเลย
เ
เพดานจ๋า
ถึงแล้ว
อ๋อถึงแล้วเหรอ
เย้
เออ
โอ้โหเจ้าทำได้ดีมากมา
โอ้กิฟเล็กอ่ะ
กิบเล็กเนี่ยตัวอันตรายเลยต้องฆ่ากิบ
กิบโอ้โหกิบเล็ก
โอ้
เล็กก่อน
โหกิฟเล็กสุดยอดมากอ่ะ
เย้
โอ้โหกิบเล็กชนะ
เออ
จริงๆจริง
ส่วนที่เหลือตาย
อืม
ๆกิบเล็กเขาเล่นแบบนี้บ่อยอะ
ที่เหลือตาย
อ้าว
เออ
คลิปนี้ไปสู่สวรรค์แล้ว
ไปสู่สวรรค์สู่สุคติ
ตูดไปถูไฟ
โอ้โอ้โอ
ตูดถูไฟ้
เอาตัวถู
คุณนิว
โอ้
ไปไกลเลยไหม
ไฟมันร้อนไฟมันแรงเออ
10 วิก่อนเริ่มแข่ง
ต้นอะไรเอาตูดไปถูไฟ
โอเค
เดี๋ยว
5 4 3 2 1
เอาตัวไปดูไป หนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราผู้กล้า
พวกเจ้านั้นมีความผิดร้ายแรงเจ้าพวกโง่
ไอโซล่าแย่งซีนอีกแล้ว
พวกเจ้าจะมาอีกแล้วงั้นหรือ
ตอนนี้เหล่าผู้กล้า Powerpuff Girl กำลังรวมพลนะคะ
หา
เดี๋ยวใช่เหรอ
เนื้อเรื่องนี่แบบผิดคาดแบบไกลเลยนะ
เซเลอร์มูนเซเลอร์มาเซเลอร์เนปจูน
เออ
มันเลอะมันเดี๋ยวพอ
เฮ้ย
โอ้โห
กำลังจะกินน้ำเลยมันมาแล้วเหรอ
เดี๋ยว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 
ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
บันได
ค้างอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะอ๋อ
บันได
บันได โห
ได้แล้ว
ได้แล้วเรียบร้อยต่อเลย
Good job
อีกแล้วเหรอคุณอีกแล้วเหรอไอ้โซล่า
อย่ายุ่งเขา
จัดการคิตตี้มาสเตอร์ก่อนคิตตี้มาสเตอร์ก่อน
คิตตี้มาสเตอร์คิตตี้มาสเตอร์
ยุ่ง
แต่การกิฟเล็กก่อนแต่ผมตายก่อนได้นะ
เลยคิตตี้มาสเตอร์
อย่ายุ่งเขาอย่ายุ่งเขากิฟเล็กอย่ายุ่ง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 
แล้วพี่กิตระวังพี่กิตระวังโอ้โหพี่กิตตู้พี่กิตตู้ตายพี่กิตไม่ตายขีดความจนตู้
เฮ้ยเราอยู่ในสงเรา
ไม่มีใครจัดการคิตตี้มาสเตอร์ได้เลย
เราอยู่ในโซนของเรา
ถูกต้อง หรือส่งเราโอเค อีกแล้วเหรอไอ้ด่านนี้อีกแล้วเหรอ
ไปลูกไปลูกไปดู
ฆ่าทีหนึ่งไอ้วาเกมเมอร์
ฆ่าถึงก่อน
เฮ้ยยิงเอาไว้
โอ้ my god แต่ตายแล้วอย่า
ยิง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 
อุ้ย
ยิงกิฟเล็ก
กิฟเล็ก
ยิงโดนคุณนิวอีก
ยิงโดนกูอีกไอ้ตัวละ
เขาเรียกว่า ยิงไม่แม่น
ยิงไม่แม่นแล้วมึงยิงกูทำไม
โซล่าระวังขวาอาจจะ
แต่เมื่อกี้เราก็ไปยิงพี่กิตอะ
ยิงแม่นเพื่อนนะ
นี่ไงมาเลยเฮ้ย
น้ำเงินสู้
สีน้ำเงินสู้ตายสีน้ำเงินไว้ลายขี่กวางชนตู้
เอ๊
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปี
ปีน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  โอ้ยอีกแล้วเลยดัดก็หายเท้าหายเนี่ย
ผมทำไมต้องล่วง
อย่ารอดไอ้กะ
อย่ารออีกนะ
เหลือคุณกิฟต์กับคุณกิตนะสองคน วิ่งเล่นกันคนละที่คนละทาง
วิ่งสู้ฟัดคุณกิฟวิ่งสู้ฟัดโอ้โหสุดยอดสุดยอด
โอ้
เอา
เอาลูกพร้อมกันสองคน
เอา
เฮ้ยคนอีกแล้วคนอีกแล้ว
คริสตี้มาส โอ้
อย่ายุ่งกับเขา
อย่าโซราอย่า
ตัวละอย่างตัวละอย่างเล็กเล็กนั่นนั่นนั่นน่ะ
ไม่ก็ได้ขุดอะไรกันนักหนาเนี่ยพวกนาย
เฮ้ยแต่ว่าตาเนี้ยกินได้2 คะแนนนะควรจะลุกพี่กิจนะเนี่ยดูดิดูดีดูดี
เฮ้ยมีเกมเปลี่ยนพักเปลี่ยนพวก
โอเคครับเร็ว
ครับอะไรเนี่ย
รถราง
รางรถไฟ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหมือนกัน
เอาสติ๊กวางไว้ตรงกลางแล้วก็เหล็กวางไว้2 แถวด้านตั้ง2 แถว
โอ้ไม่ทัน
อุ้ยไม่ทัน
บอกช้าไป เอาเฮ้ยโล่เฉยคืออะไร ยังไม่ได้เดินไปไหนเลย
โอ้ เหือ
เออ
เฮ้ยยากเหลือเกิน
ยากเนาะ ยาก
คุณกิจชนะแล้ว TNT
ดี
โอ้ย
ตายอยู่ดิ
โอ้ย ปีบ้าเอ้ยไม้ jungle jungle
จังโก้มันอะไรอ่ะ
jungle ต้นนี้
ได้แล้ว
ได้พอดี
ไม่ได้อ่ะ
อย่าให้พี่กิน
โดนแย่งไง
อะไร
TNT อีกแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
น้องกิฟเล็กคนเดียวแล้วตอนนี้
เฮ้ยอะไร
ไม่น่ารอด คุณกิฟด้วย เพนบอล
ดีไงดีไงดีไงปาปาปา
โอ้ยคุณกิฟ
ดีไงดีไง
โอ๊บ
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
ไหน
อันไหนอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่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 
เออได้แล้ว
ไม่ใช่
โอ้โอ้โอ้อันนี้นะ
ไอ้กิฟเล็ก
เฮ้ยไม่ยอม
มีแต่ละคนโหดร้าย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอ๊ย
มา
ใครตก
ตกมาเนี่ยทำดีมาก
เฮ้ยสวย
ดีไงดีไงตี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 คู่ตีคู่ตีคู่ไปคุณดิวคุณดิวอย่าขึ้นไปได้นะ
อ๋อ
กิตติ
เก็บนี้ลงมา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 
เราใจเย็น
เก็บลงมาพี่เก็บลงมาไปไปไปพี่เก็บนี้ลงมาเก็บนี้ลงมา
ได้ก่อนเลย
โซราเร็ว
อุ้ยเอาล่วง
แล้วเหรอ ยาไม่ถึง
มันเล่นยังไงด่านนี้ เล่นไม่ถึงเคยข้ามอันแรกได้เลย เจ้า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 โอเครู้วิธีแล้ว หมด
โจโจได้ด้วยเหรอ
ไปหมด
สี
สีเหลืองทำไมมันแหลก
เหลืองเหลืองเหลือง
ตกก็ไปแล้ว
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เฮ้ย
สีฟ้าสีฟ้าเดี๋ยวมา
ม่วงฟ้าเร็ว
ว้าวล่วงเฉยทำไมมันล่วงวะอุตส่าห์เดินไปถึงนั้น
ดีไงดีไงดีไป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 คุณ
yes เอาเวรกรรม
เย้
ไม่โดนก่อนทุกทีเลยวะ
เฮ้ยคุณครูอยู่บนหัวด้านขวาข้างหลัง
ไหนไหนไหน
ตี ไปทันแล้ว
นี่นี่โจโจ
เฮ้ย
โจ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 
โจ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 
มีการให้จังหวะตัวเอง
โยรับโยรับโย
โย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 
โยโย
ฮะอุ้ยอีกแล้วเหรอไอ้บ้านี่อีกแล้ว
มาอีกแล้วมาแล้ว
โอ้ตายเฉยเลย ดูยากอ่ะ
ลบแบบเดอะแมทลบแบบเดอะแมทโอ้โหโอ้โหซิกแซกซิกแซกมีความอะคูสติกในตัวโอ้โห
เอาแล้ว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 
โอ้โห
อีด่านนี้เลยเหรอ ลูกเก็ตด่านนี้ ไม่เคยจะผ่านอันแรกเลยคืออะไร
คุณคิดไม่โดดเลย
ไม่โดดเว้ยไม่โดดเว้ย
ก็ไม่เร็วชนะนั่นนะ โอ้ยอะไรเร็วจังวะ
เฮ้ยอะไรมาถึงดันเขาตอนก่อนเลยอ่ะ
พัก
โซล่าคะแนนนำโซล่าคะแนนนำ
ผักมีประโยชน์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 
คุณครูไม่ต้องไปตีคุณครูไม่ต้องตีคุณครูคะแนนน้อยอยู่แล้ว
นี่ไงนี่ไงโอ้โห
อะไรล่ะ
น้ำทุลาวา
เออเรียบร้อย
โอ้ย
อุ้ย
ไอ้บวกเลขนี่มัน
307
เท่าไหร่
397
โอ้
297 297 297 297 297
297เอาไปทันแล้วไปทันแล้ว
นี่
ใจ
เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โหตายเลยโคตรโฉด
โอ้ยโอ้ย
ยังโฉดเลยยังโฉดอ่ะ
โอ้ยไม่ดีคนโหดทั้งนั้นเลย
เออเป็นคนโหดทั้งนั้นเลย
เราอยู่เงียบๆของเราไม่ได้เลยไง
เฮ้ยกูกินมันดิลุมมันลุมมันลุมมันเกสอ่ะลุมมันลุมมัน
ดูคะแนนก่อนนะคุณกิ๊ฟคนจะฆ่าคุณกิ๊ฟก่อนนะ
นี่ไงยิงกัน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 โอ้โหตายเลย
โอ้ย
ยิงมาแล้ว
ใครยิงวะ
คิตตี้มาสเตอร์อีกแล้ว
พี่วัตเตอร์ที่สายบวก
นี่มาสเตอร์คะแนนตามได้เร็วมาก
อุ้ย
คุณกิฟที่หนึ่งกิฟบุรีที่หนึ่งค่ากิฟบุรี
อ้าว
บอกแล้วให้ฆ่าคุณกิฟก็ตะพอย
เอา
บอกแล้วให้ฆ่าคุณกิฟ
กิฟบุรี
ขบวนการสาว Powerpuff Girl
ทุกคน
เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว
ความจริงคุณกิฟจะชนะคนเดียวเพราะคุณกิฟอยู่กันบน
แกเอง
เดี๋ยวตัวแทงเลย
โอ้ยปวดท้องเลย
พอยัง
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้อยู่
มินิเกมเหมือนกันค่ะแต่มินิเกมอันนี้หนุก
เล่นด้วยกันเองหมดเลย
ต้องดูก่อนว่า
ทำไมมันขึ้น upload location อะไรเต็มไปหมดเลย
อันนี้น่าจะเป็น
ตีข้างข่าวครับ
ข้างข่าว
เป็นข้างข่าวมันอยู่ไหน
พันเดอะแบสตาร์
เดี๋ยวดิ
ตีโดยใช้มือตีโอ้โหแล้วข้างคาวก็เล็กเหลือเกิน
ต้องตีให้ตายเลยเหรอ
upload locate อะไรขึ้นมาเต็ม
เอ้ยยะ
ตีให้ตายเลยเหรอยากเลยนะใช้มือเนี่ย
ตีสองทีสองทีฮะ
สองทีสองทีแต่ว่ามันบินหนีง่ายต้องรอตัวที่มันอยู่มุม
ยาก ยากมาก
อันนี้คือช่วยกันหรือแย่งกันเนี่ย
แย่งกันครับ
อ๋อฮะ
ทำไม locate อะไรขึ้นเต็ม
ผมว่ามินิเกมมันไม่น่าจะมีลุกช่วยกันนะตามที่ดู
โอ้ยบินเฉย
เออจู่ๆก็มีบางครั้งบินได้
อยากเห็นคนไทยบินได้
เห็นอะไรแบบ locate อะไรขึ้นไหม
อ้ายบินอีกแล้ว
อ๋อ มันมีเหมือนมีบล็อก slime ซ่อนอยู่ที่พื้นด้วยหรือเปล่า
ทำให้บินได้เปล่าเด้งได้เปล่า
มันเป็นไดได้ไหม
แต่มันเด้งแรงไปหรือเปล่า
ข้างบนได้อ๋อโอ้โหข้างบนมีแมง ไม่ <laughs> ใช่แมงมุมค้างคาวเยอะเลย
โอ้โห
โอ้โหคุณดิ
ใครเนี่ย
คุณดิวที่3
อันนี้ให้เรามันวางจุดนะให้เอาหญ้าที่ขวา
โฮโฮ
แต่ว่า
ผมอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เต็มเลยเนี่ย
ยังไงนะ อ๋อเป็นสีเราเหรอ
ให้เป็นสีเราให้หมดฮะ
คลิกขวาเหรอ
คลิกขวาครับ
ไม่เห็นได้เลย
เราคลิกขวาไม่เห็นได้เลย
เออ
คลิกขวาพื้นที่
ใช่
ไม่ได้เหมือนกัน
ต่อสีตัวเองครับ
เอาอ๋อ
โอ้โหโดนไอ้นี่หมดแล้ว
อ้าว แล้วเพิ่งรู้สีผมเป็นสีไหนผมจะรู้ไหมเนี่ย
นั่นดิ
มันเป็นแบบว่าพอมาถึงปุ๊บให้เราก้มหน้าคลิกทีเดียวแล้วเราจะรู้เลยว่าสีของเราสีอะไรครับ
แต่ผมคลิกแล้วมันขึ้น you cannot call
ใช่เหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าไม่ต่อกันเหรอ
มันต้องตีให้สีต่อ
เนี่ยคือสีผมเลยแค่สองสีเนี่ยสีน้ำเงิน
ต้องต่อด้วยค่ะ
ต่อด้วย
ถ้างั้นก็
พยายามอ้อม
ถ้างั้นก็เล่นอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่คือผมไม่รู้ไงก็ทุบก็พื้นก็ไม่เห็นมีสีขึ้น
อันนี้ไม่ได้อ่าน
อ๋อไงสีเขียว
ของเก๊ก็โดนเหมือนกันสีฟ้าเนี่ยอยู่ข้าง
โอ้เดี๋ยวนี้สีเป็นสีเขียวแล้วจะรู้ไหมเนี่ยโอ้โหกลืนกินกับหญ้าเลย
โอ้โหดูของกิ๊บสีส้มดิ
ไปติดแท้คุณกิดได้เยอะกว่าเหรอคุณกิดสีอะไร
อันนี้เด้ง
สีแดง
เด้งเก็บเงินเด้งเก็บคะแนนเด้งเก็บ
แคชแอดเป็นนี่40 point ชนะเด้งเก็บคะแนนเหรอ
ใช่
เด้งโอเค
อันนี้40
นี่มาริโอ
อ๋ออ๋อสีเหลือง3คะแนนอุ้ยโอเคเข้าใจแล้วสีแดง10แล้วสีข้างบนไปยังไงวะเนี่ยไปไม่ถึง
มีหัวชนกันด้วยนะ
หัวชนกันด้วย
มันจะมีเป็น booster เห็นแบบ
ได้ฮะ
เฮ้ยของเขา
สีแดงไปเอาไงวะเนี่ยมาสูงเกินอะ
ต้องหยิบ booster ฮะ
อ๋อ โหดจุงโอ้โหแล้วได้8คะแนนในตัวนี้ช่างน้อยเหลือเกิน โอ้3คะแนนรัวๆ booster คือตัวเร่งความเร็ว เอ้ยใครยังมุมมั้งเมื่อกี้แบบ โอ้กระเตื้องแล้วกระเตื้องแล้ว โปเกสที่1แล้วเป็นกรรม เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ36 36โอเค36
อันนี้ก็น่าเล่นอยู่
โอ้มีใครลอย
อ้าว
โปเกสอีวาเอ้าคุณกิดแซงเฉย
ไปหยิบ
ที่หนึ่งอยู่ไม่ใช่
เด็กได้ booster แล้วได้เลข10พอดีเลย
โอ้ไอ้น้ำแข็ง
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เราต้องแอบซ่อนในนี่ครับในกำบัง
ระวังโดนน้ำแข็งพัง
ร่วงใส่หัวค่ะ
บังมีแค่นี้เลย
หิมะไหนหิมะไหน เดี๋ยวอ๋อนี่เหรอ
บังมีแค่นี้แล้วมองเห็นอะไรเนี่ย
อ๋อ
นี่ฮะโอเคฮะต่อไปมาแล้วมันจะมาแล้วอีก8 วิ
อ่าฮะ
ผ่านไปเลย
โอ้โห คือเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ได้ที่โหล
โอ้ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน เออ
มีใครตายยากมีใคร
เอาเฮ้ยหลุด
โซล่าไป
ตายยาก
หลุดหลุดจากเซิร์ฟเฉย
โซล่าจะไปไหน
อ้าวมีคนหลุดจากเซิร์ฟ
มีคนหลุดมีคนหลุดมีคนหลุด
โอ้
อึ๊บอันนี้ปะน่าจะอันนี้
ลองเดี๋ยวเปิดใหม่เลย
ว้าวโอเค
นู่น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 
โอ้โหไกลมากไกลมาก
ฉันเหรอ <laughs> ใจเย็นใจเย็น อีกสี่
อันนี้นะ
โอ้โหโอ้เวลาน้อยลงเรื่อย
ใช่
ไม่ทัน
ยิบ
เอือ
คุณเกไปแล้ว
ไม่ทันอ่ะ
ๆโอ้โหโหดจัง อุ้ยยะ
จนกว่าจะเหลือคนสุดท้ายเหรอ
อึบ
ใช่
เดี๋ยวนะผมกำลังเข้าใหม่อยู่เมื่อกี้หลุด
เกมนี้จะไม่ยอมแพ้
อึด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 
อุ้ยเกือบ
โอ้โหไกลมากไกลมาก
ไอเอาโดนเฉยทำไมไม่โดนวะโซล่า
เอานิวคุงโดน
เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
เสียใจ
สู้เขานะตอนนี้ของเราเนี่ยเหลือโซล่ากับวิกิตใช่ปะ
อุ้ยเกือบ
ตัวละแล้ว
โซล่าวิกิต
เวลามันเหลือน้อยมาก2 วิอะประมาณนั้นนะ
ใช่โอ้โหไกลอะไกลอะ
ไม่ไกลนะ
ตายตายตายเอือ
โซล่ากัน
ละ
เลย
วิกิตสู้สู้
โอ้โห
เอา
โอ้ชนะเฉย
ชนะ
ได้ที่สามก็ยังดี
ชนะเฉย
เข้าไปใหม่เดี๋ยวเข้าไปใหม่
ดาวดวงโอ้โหดาวดวงแรก
โอ้ย
Pig
อันนี้
นี่ตก
Fishing
อะไรเนี่ย
หมูตกหมู
ตกหมูเนี่ยโอ้ยคุณเอาเกมนี้รู้สึกเหมือนเคยเห็นในนั่นน่ะเครื่องเล่น
ตกหมู เดี๋ยวหมูมาก่อนนะ
นี่แหละค่ะตกหมูค่ะ
โอ้โห
เจ็ด
ตกยังไงเนี่ยเฮ้ย
มันแย่งกันตกนะ
เล็งไงอะเล็งไง
ก็คือ
เล็งให้โดนตัวหมูพอนะ
เล็ง ให้โดนตัวหมู
ไม่ใช่เล็งไงให้มันโดนอะ
โอ
เออเหมื้ อนธนูครับ
อ๋อโอเคแล้วดึงเหรอ่ะสาว
เอ้ยต้องดึงให้เข้าฐานเราด้วยเหรอ่
ใช
คุณพระ
โอ้โหแล้วหมูมันไม่ยอมเข้าด้วยนะ
โอเคผมรู้แล้วต้องเดินยังไง
หมูเนี่ยหมูมันไม่ยอมเข้าอ่ะผมไปติดมีปัญหาแล้วหมูมันดื้อ
โอเคผมอยู่ตรง 39
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับ
เฮ้ยไม่ไฟลุก
นั่นแหละไฟลุกคือได้คะแนนค่ะ
อ๋อ
หมูผมดื้อ
เฮ้ยมีคนขโมยหมูเรา
ผมโดนด้วย
ต่างคนต่างแย่งหมู
<laughs> โอเคเข้าใจแล้วต้องถอยมานิดนึง อ๋อ
หมูผมดื้อ
ฮะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อึ๊บ
เฮ้ยขโมยหมู
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้เดี๋ยวลูกหมูก็ได้เหรอ
มานี่อึ๊บ
ได้หมดได้หมด
ไอ้กูขโมยหมูตัวนั้นตัวตายวะ
โคตรยากอ่ะโคตรยากอ่ะ
ใช่ยากมากบังคับโคตรยากใช่
แต่พอเข้าใจแล้วพอเข้าใจแล้วอึ๊บ โหแม่เจ้าเออ เข้ามาไอหมูบ้า
เดี๋ยวผมรออยู่ผมรออยู่ข้างนอกนะ
จ้ะ
ครับผม
เข้ามา มันไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยโซ ล่านักตกหมู
เดี๋ยวทำไมผมที่หนึ่งได้เนี่ย
เออ
เฮ้ยหมูไม่ค่อยจะเข้านะ
โซล่านักตกหมูอ่ะ
เฮ้ยที่หนึ่งเฉย
ยากอ่ะยากมากเลยโดดน้ำเล่นดีกว่า
เดี๋ยวผมตกได้แค่5 ตัวเองมันเยอะขนาด
เฮ้ยด่านนี้ต้องมาตีสัตว์ครับผม
เฮ้ยด่านนี้ปีศาจ
Animal Slasher
ใช่
เก็บคะแนน
อ๋อ
จะมีทั้งคะแนนลบและคะแนนบวกนะฮะ
อ่ะ ตีเลขบอกเหรอครับ
คุณครูพยายาม
อุ๊ยเอ้าใครบวกตี
จ้าตีเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วมันบวก บวกมันหนีบวกมันหนี
โอ้ย
อ๋อ วัวแต่คะแนนเยอะใช่ไหม
ใช
ใช่
่
โหวัวเป็นคนเร็วไอ้สัส
โอ้โหเร็วมากจริง
เร็วเกินเร็วเกิน
น่ากลัวที่สุด
เอาแหลก
อย่าตีลบเป็นพอฮะ
ลบคือตัวไหนอะ
ตัวขึ้นแดงๆเลยฮะ
จะขึ้นลืมแดงเลยค่ะ
อ๋อ
ขึ้นคะแนนแดงๆเลยว่ะ
มันจะแอบซ่อนผมตีไปเยอะเลย
แล้วผมไม่เจอตัวลบเลยนะ
อุ้ย
โอ้ยดีจัง
เจอลบแล้วอะสิ
โอ้ยเจอลบ
แล้วพี่กิตวิ่งตามแกทำไม
อะไรพี่กติของพี่อยู่
เออ
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยวัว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 วิ่งวัววิ่ง
โห
ได้ที่สามอ่ะ
โอ้ ยได้เท่าไหร่เนี่ย
ได้เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้คะแนนตัวเอง
ได้ที่สามคะแนนนะ
โถ่เอ้
เฮ้ยล่วง
โวลคานอ
ยโอ้โหอันนี้ยากอ่ะ
ฮะ ภูเขาไฟทำอะไรอะครับ
อันนี้ให้เราวิ่งครับ
มันจะเป็นเหมือนพื้นปะทุขึ้นมาค่ะแล้วพื้นมันจะหายไปเรื่อยๆเราต้องวิ่งหลบ
วิ่ง
วิ่งไปเรื่อยครับ
อืม
นั่นๆๆนะคะนั่นนะคะนั่นนะคะ
อ๋อเดี๋ยวมีสัญญาณบอดมีสัญญาณบอด
อ๋อ
เดี๋ยวอย่าวิ่งมั่วเดี๋ยวมันมีสัญญาณบอกพื้น
อันนี้มันสามารถแกล้งกันได้ด้วยนะเอาจริง
อันนี้มันคล้ายๆ TNT Run เลยแฮะ
อ่าฮะ
ใช่
นั่นแหละค่ะ
แต่ TNT แบบไม่ได้ระเบิดต่อกัน ดูแลดูมั่ว
จ้า
โอ้โห โอ้ my god โอ้ my goodness แล้วจะเหลืออะไรให้ยืนเนี่ย
กิฟสู้เขา
มันไม่
โอ้โหไม่เหลือทางต่อไปให้เดินแล้ว
ใช่ โอ้เดี๋ยวมันไม่ใช่แค่ทำทางหายแล้วมันสร้างทางใหม่แล้ว
โอ๊ะ
เอ้า
แทนที่อะไรกันเนี่ย
เอาเดี๋ยวคงที่
ผมเอา
โอ้
หนึ่ง
ที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวคงที่หนึ่งเฉ
เอาแล้วที่สาม
ย
รอดเฉย
คุณนิวน่าจะ
อันนี้นะคะ
แข่งรถ
คนสุดท้ายน่ะ
ยิงที่มันเป็นของตัวเองอ่ะ
โอ้โหยาก
ใช่
ผมสีอะไรวะ
สีมันบอกอยู่
ดูที่รางสีที่ราง
อ๋อสีอ๋อฮะ ยิงเนาะ
โอ้ ยิ่งไม่เคยเก่งอยู่
มันยิงไม่โดน
ยิงโดนของคนอื่นอ่ะ
มันทำไมธนูมันไม่ไป
เดี๋ยวทำไมผมไม่รถรางไม่ไปรถรางผมถอย
แสดงว่ายิงไม่โดนของตัวเองครับ
อ๋อ มันไม่โดนอ่ะมันผมมันยิง delay อ่ะเหมือนเน็ต delay อ่ะ
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
ธนูผมย้อยกว่าปกติอ่ะ
เอิ่ม
ยิงดีเลย
ใช่
เออธนูมันดูเรือย้อยอยู่ปกติ
ใช่ใช่มันจะย้อยกว่าเดิม
โอ้นี่ต้องเล็งใหม่
อ๋อ
เออต้องเล็งใหม่ต้องกะดี
คนหนึ่งเขาไปไกลเลย <laughs> ก็คืออะไรผมอยู่ที่โหลเนี่ยวัดเนี่ย
ทำไมมันขับเร็วจัง
แต่ว่ายิงของตัวเอง
ยิงของตัวเองถูกใครถึงเส้นชัยก่อนชนะค่ะ
อย่างนี้คุณวอปนี่ที่หนึ่งแน่นอนนะเซียนยิงธนู
โอ้แม่เจ้า
โอ้ยิงไม่โดนของตัวเองเลยมันยิงเดี๋ยวยิงย้อยเดี๋ยวยิงโด่งอะไรเนี่ย
ผมหนักกว่าเดิมอีกผมได้อยู่ที่โหลจริงๆอ่ะ
ยิงโดน แต่ไม่ยิงโดนของคนอื่น
ไม่ใช่โดนไม่โดนของใครเลย
เดี๋ยวจะบอกว่าของเกสโดนใครยิงไปหมดเลยเนี่ย
สีม่วงไหม
สีน้ำเงินเออม่วงๆอ่ะ
ไม่รู้
ของผม
น้ำเงินอ่ะ
น้ำเงินผมยิงมั่วโดน
นั่นไงว่าแล้ว
คือตอนนี้ผมไปไม่ถึงครึ่งรางด้วยซ้ำโคตรช้า
พยายามเล็งสูงเลยนะแต่
เออ
วันนี้เราคงจะมาปิดคลิปกันแล้วนะครับวันนี้สนุกกันไปทุกคน
มีสูตรด้วย
มันตัวอะไร
ปู่โซล่าตายแล้วเฮียปู่โซล่า
อะอะไรนะ
ปู่โซล่าโซล่าคุณปู่คะคุณปู่เมื่อไหร่จะตายสักทีคะ
โอ้ ล้านเอ้ยปูนี่อายุมาประมาณ300 ปีแล้วปู
ยาอมแก้เจ็บคอไหมฮะ
ปู่ทำไมคะเนี่ยคุณปู่อยู่ไปกับโลกตายไปที่
ตายไปตายหาไปตาบึ้งอ่ะ
โอ้พูดอย่างนี้นี่ฆ่าเลยเหรอ
คุณปู่คะคุณปู่คะเสียงปวดขี้มากเลยอ่ะ
ไม่เชื่อกันแล้วบอย
เอาละค่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่แบบหน้าจะเป็นอะไรหรือจะเล่นเกมนี้อีกไหมก็เดี๋ยวรอรับชมกันแล้วกันนะคะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ขอสัก200
ไม่ทันอีกแล้วไอ้ห่า
เออพอกดปิดตึ๊ด
ทำไมรีบ
200